ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับนะก็ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ นะฮะผ่านไปครึ่งเดือนนะครับมาดูกันครับว่าอ่าที่ผม มีภารกิจนะครับที่จะต้องแก้ไขพอร์ตลูกค้านะครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับนะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับนะ ก็หลายๆท่านก็อาจจะอยากอยากทราบนะครับนะ ก็เรามาดูลูกค้าสำคัญนะครับที่มีหุ้นไทยนะครับแล้วก็ ลดน้ำหนักนะครับนะแล้วก็ถือครองเป็นหุ้นต่างประเทศนะครับนะ ก็ที่ผ่านมาครับจะเห็นนะครับว่าสีม่วงนะครับก็คือเส้นของคุณลูกค้านะครับนะ นะเส้นของคุณลูกค้านะครับ ปรับตัวขึ้นมาตามตลาดนะครับโดยที่ SET Index ปรับตัวขึ้นมาก็อย่างที่ทราบนะครับเดลต้าการบินไทยนะครับที่ Market Cap ใหญ่ นะครับก็บิดตลาดแล้วก็ แรงซื้อในกลุ่มธนาคารนะครับที่ขึ้นมาในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ผลักดันตลาด นะครับ SET Index จึงดีกว่าลูกค้าเล็กน้อยนะครับดีกว่าประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกันเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับจังหวะที่ตลาดขึ้นอย่างที่ผมพูดครับว่า เมื่อ SET Index ขึ้นนะครับผมจะอาศัยจังหวะนี้นะครับลดน้ำหนักการถือครองหุ้นไทยนะครับดังนั้นไม่แปลกเลยครับผมก็ทยอยขายมาเรื่อยๆดังนั้นพอเราทยอยขายเนี่ย ลูกค้าเนี่ยก็มีเงินสดมากขึ้นถูกไหมครับเมื่อลูกค้ามีเงินสดมากขึ้นไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมเส้นกราฟมันจึงเริ่มแพ้ตลาด เพราะว่าหุ้นที่มีในพอร์ตอ่ะมันไม่ได้ขึ้นกับตลาดไปด้วย นะครับไม่ได้ไม่ได้มีการบินไทยแล้วก็ทยอยขายเดลต้าไปนะครับราคาล่าสุดที่ขายเดลต้าไปก็หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทนะครับนะ ดังนั้นเนี่ย พอจังหวะจากตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวมาดูต่อครับสี่เดือนที่แล้วเนี่ยนะครับลูกค้าท่านนี้เนี่ยมีหุ้นไทยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มีเงินสด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหุ้นมี ดี อาร์ หุ้นต่างประเทศเนี่ย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นที่เหลือจากนี้ก็คือผมรอดูจังหวะตลาดนะครับนะก็อย่างที่เห็นครับว่าลูกค้าท่านนี้เนี่ยห่างจากตลาดโลกเนี่ยเยอะ นะครับนั่นคือภารกิจสำคัญของเรานะครับว่าจะทำยังไงนะครับให้พอร์ตลูกค้าดีขึ้น นะครับนะก็เดี๋ยวติดตามกันไปนะครับส่วนลูกค้าอีกท่านหนึ่งครับที่มีหุ้นต่างประเทศอยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ลดน้ำหนักนะครับลดน้ำหนักหุ้นหลายๆตัวนะครับออกไปแล้วก็ตลาดก็ไปต่อลงมาตอนแรกก็คิดแล้วแหมน่าจะพอได้ลุ้นแล้วนะเสร็จก็ฟื้นตรงนี้แหละฮะเนี่ยตรงนี้แหละฮะที่ฟื้นขึ้นมาในในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถือว่าเสียรางวัดพอสมควรนะครับก็เลยทำให้ส่วนต่างของตลาดโลกกับพอร์ตลูกค้าผมเนี่ยมันต่างเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมที่รักษารักษาส่วนต่างเอาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยผมก็ได้บทเรียนเหมือนกันนะครับนะก็คือว่า การบริหารจัดการเงินสดกับกับหุ้นนะครับเพราะว่าในความคุ้นเคยของเราเองนะฮะผมเองก็คุ้นเคยกับตลาดหุ้นไทยแหละนะครับขึ้นขายลงซื้อนะครับแต่พอเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมาเป็นตลาดโลกครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเราจะต้องศึกษาใหม่ นะครับว่าสภาพแวดล้อมในตลาดโลกเนี่ยมันมันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เข้าใจได้ครับเพราะเราเป็นคนไทยครับเราก็เจอกับสภาพแวดล้อมแบบไทยๆอ่ะซึ่งบางทีมันก็ทำให้เราแบบ ขึ้นขายลงซื้อนะครับนะแต่ก็โอเคครับนะก็ถือว่าที่ผ่านมาก็ลูกค้าไม่ได้ขาดทุนมีปันผลนิดหน่อย นะครับดังนั้นเดี๋ยวรอดูตลาดอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับนะ เพราะหุ้นในมือก็มีอยู่บ้างนะครับเล็กๆนะครับหุ้นในมือก็มีอยู่บ้างนะครับอันนี้ของท่านนี้นะครับนะที่ perform ดีกว่าตลาดทีเนี้ยก็จะมีลูกค้าบางท่านครับอันนี้ของของน้องในทีมแล้วนะฮะอันนี้ของผมนะสองคนเนี่ยของผมนะครับอันนี้ของน้องในทีมนะฮะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าที่ น้องในทีมเนี่ยบริหารจัดการอยู่นะครับก็กลายเป็นว่าพอร์ตดีกว่าผมอีกนะฮะ นะครับเนี่ยก็ เอ็น เอ วี ลูกค้าเนี่ยบวกไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะ คือผมเองเนี่ยทำตั้งแต่สิ้นปีนะครับทำสิ้นปีส่วนของน้องเขาเนี่ยท่านเนี้ยกว่าจะเริ่มคุยลูกค้ากว่าจะสร้างความไว้วางใจนะครับกว่าจะสร้างผลลัพธ์อย่างเงี้ยครับมันกินเวลามานานนะครับก็เหมือนเหมือนกันครับลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักไม่เคยทำความรู้จักกันเลยเนี่ยนะครับเหมือนความสัมพันธ์ของมนุษย์นั่นแหละครับ ไม่ได้รู้จักกันเลยเริ่มคุยกันนะครับแล้วก็นำเสนอผลงานนำเสนอไอเดียนะครับจนลูกค้าเนี่ยค่อยๆปรับนะครับก็คือปรับไปร่วมกันแต่ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยที่ลูกค้ามีวิสัยทัศน์นะครับดังนั้นเนี่ย ผลลัพธ์ของพอร์ตลูกค้าเนี่ยกลายเป็นดีกว่าตลาดโลกนะครับ นะฮะ ดีกว่าตลาดโลกนะครับนะดีกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับอ่าน้องเขาทำน้องเขาทำเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับเอา เอส แอนด์ พี ห้าร้อยมาเทียบ ก็จะเห็นว่าพอร์ตของน้องเขาเนี่ยพอร์ตของลูกค้าน้องเขาเนี่ยนะครับบวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยบวกบวกประมาณอ่า เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะที่หุ้นไทยนะครับก็ลงไปแล้ว rebound ขึ้นมาถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่เราอยากจะ อยากจะให้ลูกค้าทุกๆคนนะครับนะลูกค้าทุกๆคนเนี่ยที่พวกเราดูแลนะทีมการตลาดของเราดูแลเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยฮะนะครับดังนั้นภารกิจของเราชัดเจนนะครับคือทำยังไงก็ได้นะครับให้พอร์ตของคุณลูกค้าเนี่ยเกาะตลาดโลกนะครับส่วนท่านนี้นะครับก็เพิ่งจะ ทำงานร่วมกันนะครับตอนช่วงเดือน เมษาพฤษภานะครับนะแล้วก็เริ่มเก็บข้อมูลนะครับก็พอร์ตของคุณลูกค้าก็เกาะนะฮะเกาะตลาดโลกนะครับเพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์มันไม่เหมือนกันนะครับที่เปอร์เซ็นต์ไม่เหมือนกันเพราะว่าฐานของตัวเลขอ่ะมันเทียบเวลาไม่เท่ากันนะครับนะฮะแต่สิ่งที่เราอยากให้ลูกค้าเห็นคือพอทำงานร่วมกันจะเห็นครับว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่เป็นสีเขียวเนี่ยกับพอร์ตของคุณลูกค้าเนี่ยไปด้วยกัน นะครับแม้ว่าเซ็ตจะฟื้นขึ้นมานะครับแต่อย่างที่เห็นครับว่า เราคงไม่ได้มองในมุมนี้มุมเดียวอยากให้มองในมุมก่อนหน้านี้ด้วยที่ว่าพอร์ตของลูกค้าเนี่ยไม่ได้ขาดทุนตอนที่เซ็ตลง เห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับตลาดโลกและหุ้นไทยนะครับส่วนลูกค้าอีกท่านหนึ่งครับอันนี้ก็ของน้องเขาเหมือนกันนะครับนะวันนี้เอามาให้ดูห้าคนนะครับนะเราก็คาดหวังครับว่าในอนาคตเราจะเอาพอร์ตลูกค้ามาเพิ่มขึ้นทีละคนทีละคนทีละคนเพื่อให้นักลงทุนได้เห็นครับว่ามาตรฐานการทำงานของพวกเราอะครับทำงานกันยังไงบ้างแล้วเรามีผลลัพธ์ให้กับนักลงทุนดูครับว่าเป็นยังไง ก็อย่างท่านนี้เนี่ยมีหุ้นไทยโดยส่วนใหญ่ครับแล้วก็หุ้นไทยก็ฟื้นขึ้นมาถูกไหมครับแล้วก็เริ่มลดน้ำหนักนะครับนะท่านนี้นะเท่าที่ผมทราบนะก็คือลดน้ำหนักการลงทุนนะครับก็ตลาดก็ไปต่อนะฮะแล้วก็ หุ้นที่เขาลดไปเนี่ยรู้สึกลูกค้าจะขายปตท.ประมาณสามสิบสามบาทสลึงนะฮะนะครับแล้วก็ลดน้ำหนักมา แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยลองซื้อ ดี อาร์ นะครับบางตัวขึ้นมานะครับแล้วก็ทำกำไรได้ นะครับดังนั้นภาพรวมก็ถือว่าไม่ได้แย่นักแล้วก็รอลุ้นดูนะครับนะขณะที่ กลับมาที่หุ้นไทยครับนะหุ้นไทยในภาพใหญ่นะครับ ดูจากลูกศรนะครับอย่างที่ผมเคยนำเสนอนะครับว่า indicator ที่ overbought นะครับตอนที่ตลาดขึ้นไปเหนือ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะแถวๆ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ย indicator มันเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยผมเลยเทียบเคียงกับในอดีต สองพันยี่สิบสาม สองครั้ง สองพันยี่สิบสี่ หนึ่งครั้งนะครับแล้วเหตุผลเดียวที่ตลาดไทยจะลงได้ก็คือลงตามตลาดโลกนะฮะก็คือดูจากแรงเงาสีสีส้มนะครับว่าเนี่ยช่วงเวลาที่ที่ตลาดหุ้นไทย peak ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอตลาดโลกลงมาเห็นไหมฮะตลาดโลกลงหุ้นไทยเราลงด้วย นะครับดังนั้นถ้าจะลงก็มีเงื่อนไขเดียวก็คือว่าลงลงตามตลาดโลกนะครับลงตามตลาดโลกผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดโลกจะลงได้ยังไง นะครับนะผมก็รอดูเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมดำเนินการนะครับแล้วก็แนะนำลูกค้าเนี่ย ตามสถิติไปก่อนเพราะเราไม่รู้ครับว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวรอดูไปก่อนนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยพอมีสัญญาณเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะครับนะดังนั้นเนี่ยนี่คือ ผลการดำเนินงานครับว่าแก้พอร์ตลูกค้าไปถึงไหนแล้วนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ